สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับก็ มารีวิวตัวนี้เป็นดอกลำโพงนะ SA สิบแปด นิ้วนะฮะโครงรอ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะตัวนี้เป็น สิบแปด นิ้ว SA เลยโครงจะเป็นสีม่วงนะครับ จะเป็นสีม่วงแต่มองในโทรศัพท์อาจจะเป็นสีน้ำเงินนะความจริงมันจะเป็นสีม่วงนะเพราะว่ามันเดี๋ยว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 ลองถ่ายทางนี้ถ่ายทางนี้เป็นสีม่วงไหม อ่าจะเป็นสีม่วงม่วงนะครับผมพออยู่ในแดดมันจะเป็นสีน้ำเงินตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับของ SA นะโครงหล่อไว้สี่นิ้วนะฮะมีมีหันหันหันหน้าดอกขึ้นดอกหนึ่งหนาหน้าดอกให้พี่ดอกอ่า หงายขึ้นมาเลยวางวางวางไว้นะตัวนี้เป็นดอก SA นะ Sound Standard ดอกเดียวพอดอกเดียวพอนี่นะครับประมาณนี้แท็บกด terminal นะครับผม หนึ่งพันสองร้อย วัตต์แม่เหล็กสองร้อยยี่สิบ มิลนะครับผม หนา นี่หนาเลยนะครับหนาหนาเลยตัวนี้ดอกละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับอันนี้ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับอันนี้เป็นสินค้าใหม่นะครับ สามพันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งดอกนะครับดอกละ สามพันห้าร้อย บาทก็ ประมาณนี้อ่าโปรโมชั่นอะไรดีอ่าเป็นโปรโมชั่น จะส่งแล้วกันนะครับใครโอนนะครับ ค่าขนส่งดอกละหนึ่งร้อยบาทนะครับอันนี้ผมจัดโปรโมชั่นค่าขนส่งแล้วกันนะใครโอนก็เดี๋ยวขนส่งผมจะส่งเองที่ร้านเลยนะครับใครโอนก็ค่าขนส่งดอกละหนึ่งร้อยสมมุติเอาสองดอกใช่ไหมฮะสองดอก เจ็ดพัน บาทค่าขนส่งสองร้อยโอนเป็น เจ็ดพันสองร้อย นะครับแล้วก็เก็บปลายทางดีกว่าอ่ามาคุยเรื่องเก็บปลายทางลูกค้าบางคนบอกอยากได้เก็บปลายทางนะครับผม ดอกเก็บปลายทางสองดอกค่าขนส่งห้าร้อยบาท นะ คู่หนึ่ง เจ็ดพัน ค่าขนส่งห้าร้อยนะครับผมมัดจำค่าขนส่งให้ผมห้าร้อยบาทก่อนนะครับแล้วก็ เจ็ดพัน ไปจ่ายค่าของเอาเองแล้วกันนะครับตอนของถึงประมาณนี้นะครับก็ง่ายๆเก็บปลายทางได้แต่ต้องมัดจำเพราะว่าบางทีลูกค้าสั่งแล้วไม่รับอันนี้ผมไม่ไหวนะครับรับประกันไม่ไหวนะครับก็เอาเป็นว่าใครเก็บปลายทางมัดจำคู่ละห้าร้อยนะครับเอากี่คู่ก็มัดจำไปเอาสี่เอาสองคู่ สองคู่สี่ดอก หมื่นห้าพัน มัดจำมา หนึ่งพัน ก็เหลือ หมื่นสี่พัน นะครับมารับหน้าร้านก็ราคาดอกละ สามพันห้าร้อย นะครับสเปคโหดๆแรงๆเลย นะครับผมตัวนี้ก็เดี๋ยวจัดส่งขึ้นรถแห่นะครับสิบสองดอกอันนี้รีวิวให้ลูกค้ายังมีสต็อกอยู่ในร้านอีกนะครับอันนี้เยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น horn ต่างๆของ SA นะฮะอันนี้ก็ เตรียมจัดส่งอันนี้จะเป็น horn สี่ไส้ อันนี้สี่ไส้ SA นะครับผมแล้วก็มีไส้เดียว นะไส้เดียวเปิดฝาไปบ้างวะไม่ได้เปิดเลยใช่ไหมถ้า horn ไส้เดียวจะเป็นอ่ากลวยดำนะครับผมของเราก็สต็อกแน่นๆเลยนะครับผมแล้วก็มี นี่เห็นไหมครับปากกระโถนนะครับปากเล็กนะครับเรามีครบนะชอบแบบไหนก็จัดได้นะครับ horn นะครับเดี๋ยวรีวิว horn อีกอย่างหากแล้วกันนะครับส่วนวันนี้รีวิวดอกดูคร่าวๆนะครับสิบแปดนิ้วนะฮะไปใส่ตู้ได้เลยแรงๆอึดๆทนๆนะฮะผ่านสนามแข่งมาแล้วนะครับสำหรับ SA นะครับสิบแปดนิ้วดอกละ สามพันห้าร้อย นะครับไม่รวมค่าขนส่งนะครับผม เหนื่อยนะครับวันนี้ทำกันหลายอย่างมากเลยก็ประมาณนี้ใครเอาก็ ตีไปว่าคู่หนึ่งนะครับห้าร้อยบาทค่าขนส่งแบบปลายทางนะครับส่วนใครโอนนะผมขอแค่ดอกละหนึ่งร้อยบาทนะครับจะเอากี่ดอกก็โทรกันเข้ามานะครับ สามพันห้าร้อย นะครับรุ่น SA หนึ่งแปดหนึ่งสอง เอส แอล นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับวันนี้ก็เร็วๆเลยนะครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะรีวิว Storm ให้ดู ไหนถึงไหนละ Storm ก็จะมีโครงหล่อเหมือนกันนะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์เหมือนกันนะครับ Storm by ร้านจุ๊บอินเตอร์แล้วก็จะมีโครงปั๊มไหนเปิดโครงปั๊มดูหน่อย เดี๋ยวรีวิวต่อไปก็จะเป็นตัว Storm นี่ครับเป็นโครงปั๊มนะครับพันวัตต์นะครับก็มีนะครับเดี๋ยวมาดูราคากันก็ราคาก็จะต่ำลงกว่านิดนึงนะครับผมจะต่ำกว่าตรงนี้นิดนึงนะครับก็เดี๋ยว มาต่อไปมาดู Storm Storm มีเต็มหลังร้านเลยนะครับอันนี้เพิ่งมาลงเพิ่มนะครับส่วน SA ก็หรืออยากได้ยี่สิบเอ็ดนิ้ว นะฮะ สิบแปด เอส เอ ยี่สิบเอ็ดนิ้วก็เริ่มต้นที่ดอกละ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สิบแปด เอส เอ นะครับไว้สี่นิ้ว เริ่มต้นที่ดอกละ ห้าพัน บาทนะครับก็คือพูดง่ายๆ ผลิตภัณฑ์แบรนด์ เอส เอ เนี่ยสามารถเบิกได้ที่ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับผมอยากได้ horn แบบไหนตูดแบบไหนดอกแบบไหนนะครับผลิตภัณฑ์แบรนด์ เอส เอ เนี่ยเรามีให้หมดเลยนะครับสอบถามข้อมูลได้นะครับตามเบอร์โทรหรือว่าไลน์เข้ามาสอบถามหรือว่าใครอยากจะสั่งก็โทรมาเลยไลน์มาเลยเลยนะครับแต่คือปลายทางผมขอนิดนึงนะครับมัดจำค่าขนส่งให้ผมก่อนนะเพราะว่าบางทีส่งไปแล้วไม่รับตีกลับมาผมเสียค่าขนส่งทั้งไปทั้งกลับอันนี้ไม่คุ้มนะฮะก็ การมัดจำก็คือการยืนยันว่าเอาแน่นอนหรือใครจะสะดวกโอนเลยถูกกว่าแน่นอนนะครับผมประมาณนี้โอนทั้งหมดก็ได้เลยนะครับผมประมาณนี้เลยก็สนใจก็ติดต่อได้เลยนี่ครับ โหดโหด แรงแรงมันฮาแน่นอนสำหรับ เอส เอ นะครับสิบแปดนิ้วดอกละ สามพันห้าร้อย บาทค่าจะส่งแบบโอนนะครับดอกละหนึ่งร้อยบาทนะครับแบบปลายทางดอกละสองร้อยห้าสิบบาทแต่ปลายทางต้องมัดจำให้ผมก่อนนะ สองดอกสี่ดอกหกดอกแปดดอกเราส่งได้ทั้งหมดนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเดินทางไปอีสานนะครับตัวนี้เดินทางไปภาคอีสานกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ เอส เอ แบรนด์นี้ไม่มีเสียนะครับก็ ใครติดต่อก็เบอร์โทรตามด้านล่างเลยแล้วก็ชื่อ Facebook ตามด้านบนนะครับดอก เอส เอ วันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์ลาเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ เออหรือว่าใครจะใส่พร้อมตู้นะครับเดี๋ยวรีวิวตู้ต่อเลย ตู้ก็จะเป็นกระแทกข้างนะครับ กระแทกข้างแบบโหดมันฮานะครับตัวเต็มของเรานี่ครับ Storm โฟเมก้านะขอบเหล็กนะตู้ใบละ ห้าพัน บาทใส่ดอก เอส เอ ตัวเมื่อกี้นี้ก็จะเป็นแปด อะไรวะ แปดพันห้าร้อย ครับผมก็จะเป็นจะเป็นใบละ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับใส่ตัวนี้ไม่ต้องห่วงครับเสียงแน่นหนึบแน่นอนนะกระแทกข้าง Storm Sound System หรือว่าจะใส่ดอก Storm ก็ได้ดอก Storm ก็ เริ่มที่ สามพัน บาทนะครับแต่โครงปั๊มนี่เริ่มที่ สองพัน นะครับผม อืม นี่ เอาตามนี้เลยนะครับใครสนใจติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะ channel ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะฮะอยู่ติดสี่แยกไฟแดงถนนนะครับมาลัยแมนนะครับขาเข้าเมืองนครปฐมนะวันนี้ก็รีวิวให้ดูเท่านี้นะครับสวัสดีครับ